สวัสดีครับ วันนี้จะมาคั่วหมี่ใส่หมู วัสดุอุปกรณ์ พริก หอม กระเทียม หมู หัวหมูนะครับ แล้วก็ผักแป้น สิใส่ผักแป้นครับ บ่ใส่ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็มีเส้นหมี่ เส้นหมี่แช่ไว้แล้วครับ ทีนี้ก็จะเริ่มต้นแล้วครับ ใส่น้ำมันหน่อยเดียวก็พอ ใส่มันจากหมู คั่วหมูก่อนนะครับ อันดับแรก ขาดบ่ได้คือแป้งนัวนี่ครับ เสร็จแล้วครับ มาเด้อครับ กินนำกันเด้อบาดนี้ ขอบคุณครับ